Wongnai เองเนี่ยสำหรับใครที่ยังไม่เคยรู้ก็เป็นทั้งเว็บแล้วก็แอปพลิเคชันที่รีวิวทั้งร้านอาหารและล่าสุดก็มีทั้ง บิวตี้ แล้วก็สปาพวกนี้นะครับเป็นลำดับหนึ่งของไทย ก็จุดเริ่มต้นของเขาเนี่ยสิ่งที่เขาทำเนี่ยก็คือปัญหาเนี่ยจากเริ่มต้นแล้วเนี่ยเราน่าจะเคยเห็นอย่างเช่นเราถามว่าอืมร้านไหนนะที่เราน่าจะไปกินร้านไหนอาหารอร่อย เขาก็สร้างแอปพลิเคชันมาเพื่อแก้ปัญหาเรื่องนี้ มันไม่ใช่เป็นสิ่งแรกที่ที่มีคนสร้างถูกไหมครับ มันก็มี Yelp อย่างเงี้ยอย่างที่อเมริกา มันก็เป็นโมเดลหนึ่งของการที่ทำแบบนี้ คือการที่รีวิวพวกนี้ออกมา สิ่งที่เขาทำคือการ localization ทำไงให้ solution แบบนั้นแหละ ซึ่งมัน work อยู่แล้วเนี่ยมา work ที่เมืองไทย ก็ต้องมีทั้งเรื่องของภาษาและคอนเทนต์ที่เป็น local เพราะฉะนั้นเขาทำยังไงเพื่อให้ได้มีคนที่เป็น contributor เรียกว่าคนที่มารีวิวร้านอาหารต่างๆ แล้วบอกเหมือนบอกเพื่อนพวกนี้เข้ามาอยู่ใน system ได้มากขึ้นนั้นเขาอาจจะต้องมีเรื่องของการสร้างกลุ่ม Power User Group อะไรอย่างเงี้ยครับที่มีการให้ ranking ให้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นการเล่นกับลูกค้าที่ user เองก็จะรู้สึกว่าเออเขาเองมีคุณค่ามากขึ้นนะหลังจากได้ให้รีวิวร้านอาหารไปแล้ว หรือมีการที่คนอาจจะมาไลค์รูปของเขาหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ตามที่ที่หลังจากรีวิวไปแล้ว แล้วก็เรื่องที่ สอง เรื่อง personalization หรือว่า UX UI เนี่ยในการดีไซน์หน้าจอ พอเริ่มมี user มากขึ้นอยู่ใน system ทำไงล่ะ ร้านค้าเขามีมากกว่า สองแสนล้านละ ที่อยู่บน system ของเขาทำไงให้มัน display ขึ้นมาแล้วเป็นข้อมูลที่ relevance กับเราที่สุด คือเกี่ยวข้องกับเราเป็นสิ่งที่เราอยากจะดูเนี่ยการที่จะ display แบบนั้นก็เริ่มต้นเลยคือเรื่องของ จี พี เอส อย่างเงี้ยร้านไหนที่ใกล้เราใช่ไหมเราก็คงไม่ขับไปเชียงใหม่แบบวันนี้ทันทีเพื่อจะไปกินได้ แต่เราก็เลือกดูได้เหมือนกันสำหรับที่นั่นงั้นการ localization เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญ เพราะเราต้องดูว่าคนนี้ชอบของประมาณไหนต้องทำอะไรบ้าง มันเป็นจุดที่เราไม่สามารถส่งทุกๆคอนเทนต์ที่ไม่เกี่ยวข้องกับเขาไปให้ลูกค้าได้งั้นเราจะต้องเลือกเฉพาะคอนเทนต์ที่เหมาะสมกับเขา และสุดท้ายเรา drive เขาเพื่อที่จะไปร้านเหล่านั้นได้ โมเดลของ Wongnai เองคือการที่มี advertising งั้นร้านค้าเองก็อยากให้คนที่เป็น potential ของร้านเนี่ยสุดท้ายแล้วเขามาที่ร้านใช่ไหมครับ แต่จะให้เขานั่งเล่นมือถือไป สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นาที แล้วสุดท้ายก็ตัดสินใจไม่ได้ว่าจะไปร้านไหนเนี่ยก็คงไม่เหมาะสมก็เลยต้องทำเรื่องของ personalization ส่งข้อมูลที่เหมาะสมที่สุดให้กับลูกค้า